สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 20 นะฮะ 20 พฤศจิกายนนะฮะก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรหรอกฮะแต่ว่าก็อย่างที่กูบอกนะฮะวันนี้กูทำเรซูเม่นะฮะวันนี้กูไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้ตัดต่ออะไรนะเพราะว่ากูมามัวแต่โฟกัสกับเรซูเม่กูอยู่นะฮะก็นั่นแหละก็วันนี้ก็ เพราะว่าจริงๆอ่ะการเขียนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะจริงๆเพราะว่าที่กูแบบที่กูเพิ่งจะมาเริ่มเขียนมันเนี่ยเพราะว่าแบบกูรู้เลยว่ามันจะใช้มันยากโดยเฉพาะเรซูเม่ของกูแบบที่อย่างกูอะที่เพิ่งจะ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานอะไรมากมายอะไรแบบนี้กูก็มันจะเขียนยากไงเพราะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะใส่อะไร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 ไปนะฮะแต่นั่นแหละกูก็ จริงๆอะกูอยากจะโฟกัสกับ skill ภาษาอังกฤษกูนะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่กูเรียนมาแล้วก็ คะแนน TOEIC อะไรของกูมันก็ มันคือตัวที่กูคิดว่าจะช่วยให้กูได้งานนะคือคะแนน TOEIC กูไงที่กูสอบได้คะแนน935นั่นแหละไอ้นี่แหละช่วยกูได้แน่นอนนะฮะแต่กูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปโฟกัสตรงไหนไงยังไงกูก็ต้องใส่ไว้อยู่แล้วนะแต่ว่ากูอยากให้เรซูเม่กูอะมันโฟกัสกับ การที่กูเก่งอังกฤษอะแต่ว่า กูไม่ค่อยมีประสบการณ์งาน ที่มันเกี่ยวกับ ด้านนั้นนะฮะกูก็เลยเขียนแบบนั้นไม่ได้นะฮะเนี่ยมึงดูเลย กู เดี๋ยวกูโชว์เรซูเม่ให้มึงดูนะฮะลบพวกเบอร์ลบอีเมลลบ <laughs> ที่อยู่ออกด้วยนะไอ้เหี้ยกูบอกตัวเองเนี่ยมึงลบออกเลยนะมึง <laughs> อย่าโชว์บนวิดีโอนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งรู้หมดแต่นั่นแหละฮะก็ดูเดี๋ยวมึงดูไอ้รูปโปรไฟล์ไปกูนะฮะรูปเหี้ยเนี่ย <laughs> ก็ใส่ไปนะฮะแล้วก็กูก็เขียนไว้ว่าทัชเวศสุกโตแล้วก็ เนี่ยจริงๆตอนแรกไอ้ตรง title ตรงแรกที่กูเขียนว่า customer service ตรงเนี้ยตอนแรกกูจะใส่ว่า English translator แล้วก็ หรือไม่ก็ interpreter นะฮะก็แบบเหมือนว่านักแปลหรือไม่ก็นัก เรียกอะไรอะ เหมือนเป็นล่ามอะไรประมาณนี้ง่ายๆก็ตอนแรกกูจะใส่ไว้อย่างนั้นนะแต่ว่ากูไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้ไงกู ถ้ามึงเลื่อนลงมามึงก็จะเห็นได้นะไอ้ experience ประสบการณ์กูเนี่ยกูใส่ไว้2อย่างนะซึ่งเป็นเกี่ยวกับไอ้งานที่กูทำที่ไปทหารก็คืออันแรกนี่คือไอ้ที่กูเป็นเด็กส่งหนังสือนี่กูก็ใส่ไว้ว่ากูไปนั่นเพราะนี่มันก็จะโชว์ให้กูให้เห็นไงว่ากูมี skill ด้านความเร็วการแยกอะไรตรงนี้หมายถึงว่าแบบกูทำงานแบบนี้ได้อะก็ นั่นแหละฮะก็ มันก็ช่วยทำให้เห็นนะฮะว่าผมมี skill ในอย่างน้อยก็ ถ้ากูจะทำงานในออฟฟิศอะไอที่กูพิมพ์ในเนี้ยมันก็จะช่วยได้นะฮะแต่นั่นแหละแล้วก็แล้วอันข้างล่างก็จะเป็น ที่ ที่กูทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นะฮะซึ่งอันนี้ก็3 ปีนะกูก็ มูนิ่มไปได้ก็ได้นะฮะว่าถ้าเกิดกูจะไปสมัครงานเกี่ยวกับพวกcustomer service อะไรพวกนี้หมายถึงว่าแบบเป็นพนักงานรับลูกค้าอะไรแบบนี้กูก็เขียนกูก็เขียนไปได้นะฮะว่ากูมีประสบการณ์ร้านอาหารอยู่3 ปีนะทั้งที่แต่จริงๆแล้วก็ <laughs> ช่วยเป็นการช่วยแม่ทำนะฮะแต่ว่าให้แม่มั่วไปด้วยก็ได้นะถ้าเกิดเขาโทรมาถาม <laughs> นั่นแหละแต่ skill ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้ถ้าเกิดกูไปสมัครงานที่เกี่ยวกับพวก การรับลูกค้าการอะไรแบบนี้ไงก็ เนี่ยก็มันเป็น customer service อะไอ้งานที่กูทำคือกูอยู่เป็นแคชเชียร์ใช่ไหมเป็นแคชเชียร์แล้วก็เป็นเสิร์ฟอาหารทำนู่นทำนี่เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำแข็งเก็บโต๊ะอะไรแบบเนี้ยซึ่งเวลาลูกค้าเยอะๆมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก <laughs> มันก็ต้องใช้ skill ใช้อะไรแบบนี้นะครับแล้วกูก็จะแบบมีส่งอาหารไปให้ตึกใกล้ๆอะไรแบบนี้มันต้องใช้ความเร็วแหละร้านเนี้ยแล้วก็เวลาฝรั่ง แบบเวลามีลูกค้าฝรั่งเข้ามากูก็ต้องเอาเมนูไปให้เขามึงก็เห็นนะตอนนั้นกูทำเมนูไว้แล้วกูก็มีเมนูภาษาอังกฤษทำไว้ด้วยจริงไหมแต่นั่นแหละฮะนี่ก็คือ2อย่างที่กู ลงไว้ไงนี่ก็ที่ก็งานจริงๆงานที่กูเคยทำก็มีแค่2อย่างไงแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ skill อังกฤษกูนะกูก็เลยจำเป็นต้องใส่ข้างบนไปนะครับว่า customer service นะเพราะว่าถ้ากูเขียนไปเป็นว่า English translator ทั้งที่กูไม่มี experience ในด้านนั้นเลยเขาก็จะว่าแปลกๆไหมจริงๆอ่ะ <laughs> กูก็เลยใส่ไป customer service นั่นแหละยังไงกูก็ถนัดงานด้านนี้แหละยัง แล้วก็ข้างล่าง activity นี่กูเขียนว่ากูก็ใส่ไปแล้วว่ากูมี skill ในด้านการตัดต่อวิดีโอนะเพราะเวลากูทำงานโปรเจกต์ทำงานกลุ่มอะไรพวกเนี้ยกูจะเป็นคนตัดต่อวิดีโอตลอดไงกูก็เลยใส่ไปว่านี่คือ activity ของกูนะ เป็นคนตัดต่อวิดีโอในงานกลุ่มนะฮะก็ใช้ Sony Vegas Pro 22 นะฮะแล้วก็ ใช้ Adobe Photoshop ได้ดีอะไรแบบนี้ก็ต้องโชว์ให้เขาดูนะว่ากูมี skill ในด้านพวกนี้แบบนี้สมมติว่าถ้าเกิดไปสมัครงาน ที่เกี่ยวกับการใช้คอมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ข้างล่างก็เป็น education นะก็บอกว่ากูจบอะไรมา กูจบอะไรมาตอนอยู่ศิลปากรแล้วอันนี้ไอ้อันล่างนี่ก็เป็นไอ้อังกฤษฝรั่งเศสกูตอนกูอยู่สมัยม.ปลายเนาะก็เกรดก็ไม่ได้ <laughs> อะไรมากนะฮะกูเลยเอาไว้ข้างล่างสุดไง <laughs> มึงดูดิเหี้ย 2.8 2.5 ไอ้เหี้ย มันก็ เนี่ยแล้วตรงข้างๆนี่มันก็จะมีตรงนี้นะ skill กูก็เขียนไปว่าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้กูมี skill Microsoft Office กูมี skill ในด้านการเป็นเจ้าของเป็นแอดมิน โซเชียลมีเดียหมายถึงว่าแบบ account ใหญ่แบบนี้สมมติว่าถ้าเกิดกูจะไปสมัครงานในแนวนั้นกูก็เขาก็จะเห็นอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็ customer service นี่ก็มันก็อยู่ข้างบนอยู่แล้วแหละมันจริงๆมันไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่ากูไว้ไงว่ามันก็นับเป็น skill ได้แหละแล้วก็มี Photoshop คนนี้ก็กู Photoshop เก่งอยู่แล้วก็กูสามารถตัดต่อวิดีโอได้นี่แหละ skill กูอย่างนี้นะฮะ แล้วพอมาถึงตรงนี้เป็นส่วนของ language นี่เป็นส่วนภาษาเนาะก็ กูพูดได้สองภาษา ภาษาไทยก็เป็นภาษาถิ่นภาษากูนะ แต่ว่ากูว่ากูภาษาอังกฤษเก่งกว่าภาษาไทยอีกมั้งไอ้เหี้ย <laughs> ก็คะแนน TOEIC ก็เนี่ยใส่ไปตรงนี้นะฮะ 935 นะฮะ ก็หวังว่าเขาจะเห็นนะกันนะฮะ นี่กูไอตัวตรงตัวเลข 935 นี่กูทำให้มันเป็นตัวใหญ่เลยนะ เออเขาได้แบบมันได้ไปเตะตาเขานะฮะ ถ้าเกิดเขามาดูเรซูเม่ดูโอ้โหคะแนน TOEIC เยอะขนาดนี้เลยเหรออุ้ยโทรไปหาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ข้างล่างนึง reference ไอ้กูใส่ชื่อแม่ใส่เบอร์แม่ไป มึงบล็อกออกเลย มึงอย่าโชว์ นั่นแหละฮะ <laughs> ก็ถ้าใครเขาจะโทรมาถามก็ให้โทรไปถามแม่กันนะแต่ว่ายังไงแม่เขาก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมเคยทำงานนะฮะ มันก็นับแล้วกันแหละ <laughs> มันนับแล้วกันแหละ <laughs> แต่ละหานี่ก็คือเรซูเม่กูนะฮะ กูว่ามันก็ออกแปลกๆไปนิดนึงนะจริงๆอ่ะเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลย เพราะจริงๆแต่มันก็น่าจะโชว์ได้แหละว่ากูมี มันน่าจะทำให้ <laughs> เขาคิดนะครับว่ากู skill เยอะนะฮะไอเรซูเม่เนี่ยเพราะว่าก็มีทั้ง skill ออฟฟิศ skill customer service skill อังกฤษ <laughs> แล้วก็ skill คอมเออมันก็น่าจะช่วยได้แหละนะถ้าเกิดกูส่งไปก็นั่นแหละแต่ถ้าเกิดงานเกี่ยวกับอังกฤษอะถ้าเกิดเขาเห็น คะแนน TOEIC กูอะเขามันน่าจะทำให้เขาโทรมาแหละกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ดูกันแล้วกันนะฮะบางที เขาเห็นคะแนน TOEIC แล้วเขาไปเห็นเกรดแล้วเขาก็บอกเออไม่เอาดีกว่า <laughs> อาจจะเป็นไปได้ แต่นั่นแหละก็นี่คือเรซูเม่กูนะฮะเป็นเรซูเม่แรกที่กูเคยเขียนนะมันก็ แปลกประหลาดไปนิดนึงแล้ว <laughs> กูนี่กูนั่งเขียนอยู่ทั้งวันเลยนะอันนี้เพราะว่ากู ต้องคิดไงกูจะใส่ที่อะไรลงไปดีนะฮะแต่นั่นแหละ แล้วพออะไรอะไรเสร็จกูไปนี่กูไปสมัครเว็บไซต์JobDB นะฮะสมัคร JobDB มันเป็นเว็บไซต์ที่ไอ้แทนมันแนะนำมาไอ้แทนมันสมัครงานที่เว็บไซต์นี่แหละก็กูก็เลยไปสมัครเว็บไซต์เนี้ยแล้วกูก็เอาเรซูเม่อะไรที่กู เรซูเม่อะลงไปในเว็บไซต์แล้วกูก็ใส่กรอกข้อมูลเลยไปนะฮะแล้วกูก็ จริงๆวันนี้กูก็จะสมัครหลายๆอันนะแต่ว่ากูเขียนเรซูเม่แล้วกูเหนื่อยนะฮะกูเลยสมัครไปแค่อันเดียวก่อนวันนี้กูสมัครงานนี้ไปนะฮะเป็น อันเนี้ยมันดูน่าสนใจดีเรซูเม่เป็นไม่ใช่ receptionist นะฮะไอ ของมันจะเป็น receptionist ของไอเนี่ย Cloud 11สุขุมวิทเนี่ยมันจะเป็น เหมือนรู้ถ้าเท่าที่กูไปดู research มาเนี่ยนี่มันเป็นห้างที่กำลังจะเปิดใหม่ที่สุขุมวิทเนาะมันเป็นเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับ gaming หรือเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> แบบเกี่ยวกับ gaming กับพวกอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยมันฟังแล้วน่าสนใจดีนะฮะมันเข้ากับผมไงแบบเนี้ยกูก็เลยอยากจะทำที่นี่กูก็เลยเอาสมัครไปก่อนนะฮะเงินเดือน 15,000 ถึง 20,000กูก็ลงไปว่ากูจะเอา 20,000 <laughs> มันอาจจะเยอะไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็สมัครไปมากกว่านี้อยู่แล้วนะฮะก็ดูก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ละ ก็นั่นไปเรียบร้อยก็ไม่รู้ว่าเขาจะโทรมาถ้าเกิดไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสมัครไปเรื่อยๆแหละแต่วันนี้เขาแค่ว่าแค่อันเดียวกันกูเหนื่อย <laughs> เขียนเรซูเม่แล้วมันเมื่อยสมองมั้งกูไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีนะ <laughs> มัน แต่นั่นแหละฮะอย่างน้อยกูก็ได้เริ่มหางานอะไรสักหน่อยแล้วกัน ก็ได้เริ่มแล้วกัน <laughs> แต่ละนะฮะวันนี้นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็กูก็นั่งทำไอ้นี่อยู่ทั้งวันเนี่ย นั่งดูไปจริงๆกูก็นั่งเลือกอยู่ตั้งนานนั่นแหละว่ากูจะสมัครอะไรไปสมัครอะไรดีถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่ดี <laughs> สมัครไปหลายอันแหละมันต้องได้สักอันแล้ววะโถ่ไอ้อย่างกูโถ่คะแนนโทอีกกูเยอะขนาดนี้ทำไมเขาจะไม่เอา <laughs> เพราะว่าอย่างอื่นกูไม่เยอะไง <laughs> แต่นั่นแหละฮะแค่นี้แล้วกันกูปิดคลิปแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะฮะก็นี่เดี๋ยว ก็ไปอาบน้ำนอนเลยเฮียอากาศนี้ก็ยังเย็นอยู่เลยตอนเนี้ยอากาศมันเย็น มา 2-3 วันแล้วถ้าเย็นนานๆแบบเนี้ยเย็นแบบนี้ไปนานๆอ่ะ ดีเลยเพราะมันจะทำให้เป็นจีออกนะฮะแต่นั่นแหละฮะ ก็กูเริ่มใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย <laughs> ก็แต่ก็ดีแล้วแหละ กูชอบอากาศหนาวๆเลยละนี่เสื้อนี้ แม่ให้มาเมื่อวานนะฮะเป็น แม่เขาไม่ใส่มันแต่ว่าเขาให้ตัวนี้เมื่อวานมันก็ใส่สบายดีก็ใส่ไปมันเข้ากันด้วยไงมันสีน้ำเงินเหมือนกันนะฮะก็สวยดี <laughs> แต่นั่นแหละแค่นี้ละพอละถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับโอ้ย เรซูเม่กู เรซูเม่เหี้ยอะไรไม่รู้แต่อย่างน้อยกูเขียนไปละ